จุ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  โซ่ในปะโซ่ <laughs> เสียบเสย ต้นหอมต้นหอม โอ้ย สุดยอด สุดยอดแห่งความแซ่บ สวัสดีจ้า อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีเหี้ยมาเด้อพี่น้อง จุจุจุ มาอยู่อ่อนพากินจุ เราโซ่ลีลาไปแล้ว อันนี้30 กีบ ผักกระเฉดของเฮียไปแล้วตอนหนึ่ง
มันออกตรงหน้า เอาลงไป
มือตัวคอยสิพากันเขาป่า
อืม
มือเสา
ป่าแบบ
ป่าเห็ด เสาเป่าไปเป่ามา หวานจ่วยๆพี่น้องเลย โดนๆเนี่ยมื้อเจ้าจังสิเห็นพ่อใหญ่อ้วนเข้าสากนำข่อย ปกติแล้วบ่ค่อยเข้าสากนำข่อยเด้จ้ะ ฮะ อันเนี้ยมึงขอยานดากแล้วออก ขอยานดากแล้วออกกล้อง <laughs> สูตรเด็ดเคล็ดลับ ผักเกษตรถืกฝนยอดอ่อนดีดี
ไปป่าไหน ป่าเห็ด
หม่องเก่าหม่องหั้นเนาะ ผู้ใดมาหยังเนาะ แนมเบิ่งร้านชาไข่มุกนำ ข้อย เทื่อเขาเจ้ามาซื้อของ ข้อยก็สิแล่นติ้ว คำเขา ตุ้ยแจ่วเป๊ะ แซ่บเสย ขมอำลำ ผู้ใดบ่กินเนื้อ บ่กินของดิบ เลื่อนผ่านปื๊ดๆ เลยเด้อพี่น้อง แต่ว่าคันผู้ใดบ่กินบ่เลื่อนผ่านก็เป็นกำลังใจให้ ขอขอบคุณหลายหลาย เอ้า มันจักโมงแล้ว เพิ่นก็ดังไฟนึ่งข้าวแล้ว ควันหอมๆ อยู่หั่น โอ้ย อิ่มแล้ว แข้วข้อยบ่ไหว มีแต่ป๋าลาวเสยต่อ ไปแล้วเด้อบัดนี้ โอ้ย เสียงพัดลมเข้ากล้องแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษหลายๆ จ้ะ หนีหนีจากอยู่ดีมีแฮง ปลอดโรคปลอดภัย ปลอดโควิด-19 รวยเฮงปัง ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 <laughs> พ่อใหญ่ลาวยังสิเอาต่อแต่พุดอยู่ ของลาวยำจุจะจุจะอยู่ ลาวหิวข้าว ไปแล้วเด้อบัดนี้ บ๊ายบายจักบาทแหน่ป๋า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> ค่ายำว่าซั่น